สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมฤทัยสมจิต อาจารย์ผู้สอนแผนกการตลาดและการจัดการ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะนำเสนองานวิจัยในชั้นเรียน การพัฒนาทักษะความรู้ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 เรื่องความสำคัญของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ โดยใช้โปรแกรม Zoom ในรายวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ของนักศึกษาห้อง MT 1/1 AB แผนกการจัดการ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ 1. เพื่อพัฒนาทักษะความรู้เรื่องความสำคัญของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ โดยใช้โปรแกรม Zoom ของนักศึกษานะคะ ห้อง MT 4/1 แผนกการจัดการ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีค่ะ และ 2 นะคะ ก็เพื่อศึกษาความพึงพอใจต่อการใช้โปรแกรม Zoom ค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น โปรแกรม Zoom และตัวแปรตามนะคะ ก็คือทักษะความรู้เรื่องความสำคัญของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ และความพึงพอใจในการใช้โปรแกรม Zoom เรื่องความสำคัญของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ประชากรก็คือนักศึกษาแผนกการจัดการ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 1 ทั้งหมดค่ะจำนวน 85 คนค่ะ และประชากรที่เลือกใช้นะคะมาเป็นกลุ่มตัวอย่าง มีจำนวนทั้งสิ้น 39 คนค่ะ เป็นนักศึกษาแผนกการจัดการนะคะ โดยเราใช้ห้อง MT 1/1 AB ค่ะ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ค่ะ จากตารางจะเห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยของนักศึกษาได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้นะคะ โดยใช้โปรแกรม Zoom เรื่องความสำคัญของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ก่อนเรียนนะคะ คิดเป็นร้อยละที่ 55.12 ของคะแนนเต็มค่ะ และหลังเรียนนะคะ คิดเป็นร้อยละ 81.28 ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะ คะแนนหลังเรียนและก่อนเรียนค่ะ มีค่าสูงแตกต่างกันอยู่ที่ 26.16 แสดงว่านักศึกษามีความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่สูงขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ค่ะ ผลประเมินความพึงพอใจนะคะ พบว่าความพึงพอใจในการพัฒนาทักษะความรู้โดยใช้โปรแกรม Zoom เรื่องความสำคัญของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ในรายวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ นักศึกษามีความพึงพอใจในภาพรวมอยู่ในระดับมากค่ะ โดยมีค่าเฉลี่ยรวมนะคะ เท่ากับ 4.14 ค่ะ และเมื่อพิจารณาเป็นรายด้าน พบว่านักศึกษานะคะมีความพึงพอใจในภาพรวมทุกด้านอยู่ในระดับมากทั้งหมดค่ะ โดยมีค่าเฉลี่ยมากที่สุดลำดับแรกนะคะ ก็คือความรู้สึกเสมือนได้เรียนจริงภายในห้องเรียนค่ะ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.42 ค่ะ และรองลงมานะคะก็คือความเหมาะสมของโปรแกรมค่ะ ที่เหมาะสมกับวัยผู้เรียน โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.35 ค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะคือความสวยงามของสื่อค่ะ ที่นำเสนอผ่านโปรแกรมนะคะ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.92 ตามลำดับค่ะ จากกลุ่มตัวอย่างทั้ง 39 คนนะคะ พบว่าผู้เรียนกลุ่มนี้มีคะแนนทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนแตกต่างกันค่ะ โดยมีคะแนนทดสอบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะคะ และการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนเนี่ยค่ะ ยังมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลยค่ะ ข้อเสนอแนะในงานวิจัยนะคะ 1. การนำโปรแกรม Zoom มาช่วยในการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะคะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถซึมซับและมีความรู้สึกเสมือนได้เรียนจริงภายในห้องเรียนได้อย่างไม่น่าเบื่อค่ะ แต่ก็ควรมีการเพิ่มเติมในเรื่องของการให้นักศึกษานะคะ มีส่วนร่วมในชั้นเรียนค่ะ อาทิเช่นมีการจัดกิจกรรมกลุ่มนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในชั้นเรียนมากเหมือนกับที่เขาได้เรียนในห้องเรียนจริงๆค่ะ 2 นะคะ ครูผู้สอนควรนะคะนำทักษะการทำงานเป็นทีม ฝึกปฏิบัติ ฝึกค้นคว้า สรุปองค์ความรู้ และนำเสนอผลงานผ่านสื่อออนไลน์นะคะ เพื่อช่วยกระตุ้นให้นักศึกษามีความสนใจ และอยากที่จะเรียนโดยที่ไร้ความน่าเบื่อเลยค่ะ 3. ควรมีการศึกษาทักษะการเรียนรู้ในทศวรรษที่ 11 ในทุกรายวิชาของการจัดการนะคะ และ 4 ค่ะ ควรศึกษากลุ่มตัวอย่างสำหรับนักศึกษาช่างแผนกอุตสาหกรรมนะคะ และเพื่อเปรียบเทียบผลการเรียนรู้ระหว่างช่างกับพาณิชยกรรมนะคะ โดยการใช้โปรแกรม Zoom ค่ะ ระหว่างช่างอุตสาหกรรมและบริหารธุรกิจหรือพาณิชยกรรมนะคะ ว่ามีผลแตกต่างกันอย่างไรนะคะ และนี่คือภาพตัวอย่างการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด-19 โดยใช้โปรแกรม Zoom ที่สามารถเข้ามาทดแทนการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนจริง ในช่วงเวลาที่นักศึกษาเองยังไม่สามารถเดินทางเข้ามาเรียนที่วิทยาลัยได้ จะสังเกตได้ว่าบรรยากาศมีความเสมือนจริง มีลักษณะของการสื่อสารแบบ Face to Face และผู้สอนและผู้เรียนมีการตอบโต้ตอบสนองซึ่งกันและกันค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับที่นักศึกษานะคะ ได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องของความพึงพอใจที่ให้ความพึงพอใจในด้านนี้มากที่สุดค่ะ และสุดท้ายนี้ดิฉันนางสาวสมฤทัยสมจิตต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับชมและรับฟังการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ